วันนี้ฝ่ายค้านรวมตัวกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นกิจกรรมของฝ่ายค้านแล้วครับบอกว่านายกรัฐมนตรีบริหารจัดการแก้โควิดผิดพลาดล้มเหลวก็เลยไปยื่นเรื่องกับปปชนะครับให้สอบเรื่องนี้นะครับว่าเป็นการบกพร่องผิดพลาด นะครับ ก็เป็นกิจกรรมทางเมืองของการเมืองของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับก็เข้าใจได้ครับฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ของเขาแหละเขาก็ต้องช่วยกันตรวจสอบเอาเหตุเอาผลเป็นตัวตั้งนะผมคิดว่าบางทีบางทีถ้าไม่การเมืองสุดโต่งจนเกินไปนะช่วยชี้แนะทำความเข้าใจคุณผู้ชมต้องไม่ลืมนะครับว่า คือคนที่สนับสนุนฝ่ายค้านก็เยอะ ถ้าเขาเขาฟังสสฝ่ายค้านหรือพรรคฝ่ายค้านเขาพูดแล้วเขาเชื่อที่ฝ่ายค้านพูดเนี่ยแล้วเขาไม่ไปฉีดวัคซีนเป็นปัญหานะ เออมันเป็นปัญหานะ เป็นปัญหาเขาจะเจ็บป่วยนะเขาไม่สบายนะเพราะงั้น ผมว่าไม่รู้นะมันมันมีผลนะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสุขภาพนะวันนี้ถ้าฝากฝ่ายค้านช่วยบอกให้ประชาชนช่วยกันไปฉีดวัคซีนช่วยให้ความร่วมมือกันในนาทีนี้ไม่มีเรื่องการเมืองเอาการเมืองออกเอาการแพทย์นำเออเห็นผมเห็นคุณสาธิต ปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับบอกว่าการแพทย์นำการเมืองมันต้องอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เปิดพื้นที่อย่างกทมท่านผู้ว่าอัศวินกับกระทรวงสาธารณสุขต้องทำงานร่วมมือกันให้ได้นะอย่าให้กทมอย่าให้กระทรวงสาธารณสุขก็ก็มาพูดค่อนแคะให้ผมฟังมาสองครั้งแล้วนะบอกว่าเป็นพื้นที่กทมกระทรวงสาธารณสุขเราไม่ได้ดูแล พูดอย่างนั้นมันก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนกับไม่ประสานกันอยู่หรืออย่างไรนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าประสานจับมือกันนะครับกทมก็เตรียมคนเตรียมมันทุกอย่างพร้อมกระทรวงสาธารณสุขจัดสรรไปขาดอะไรกระทรวงสาธารณสุขมีองคาพยพมีอะไรเพิ่มเติมก็จัดให้กับกรุงเทพมหานคร ไปดูแลประชาชนทุกคน นะครับเขาจะได้ปลอดภัยกันไปทั้งหมด นะครับเอาชนะโควิด สิบเก้า ศึกคราวนี้ให้ได้ การเมืองก็วางเอาไว้ก่อนนะผมว่านะ นาทีนี้หยุดการเมืองไว้ก่อนเอาการบ้านช่วยชาวบ้านให้รอด ให้รอดให้ปลอดภัยนะครับจากการเจ็บป่วยหนักจากการเสียชีวิตให้ได้ก่อน นะครับแล้วเสร็จแล้วก็กลับมาฟื้นเรื่องเศรษฐกิจให้เขาไปต่อได้ เขามีชีวิตไปต่อเศรษฐกิจกลับมาฟื้นการเมืองค่อยว่าเล่นกันอีกทีหลังจากนั้นก็ได้ไม่แปลก นะครับแต่นาทีนี้ต้องร่วมมือร่วมใจ ร่วมแรงกันนะครับเพื่อฟันฝ่าเอาชนะศึกโควิด สิบเก้า คราวนี้ไปให้ได้ด้วยความร่วมมือของพวกเราคนไทยทุกคนครับ